สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไปอยู่กับเกม Cookie Run อันนี้จะเป็น Cookie Run ใน เซิร์ฟเวอร์ของอินเดีย ก็ Cookie Run India นี่แหละ เห็นไหมว่าผมไปเจอคลิปของซันนี่หลิวขึ้นมาเขาบอกว่ามันเล่นเกมเนี้ยภาคของอินเดียเนี่ย คือแบบ เฮ้ยแบบมันน่าสนใจอะลองดูหน่อยละกันอะไรเงี้ย จนดูดิเลเวลขนาดนี้เลย ก็ ในภาคนี้สำหรับการ วิธีการเล่นมันก็จะแบบว่าแบบมันเหมือนกับภาคลายอ่ะแบบภาคลายไปก็ภาค ไปก็ของ Cookie Run 99อ่ะของเกาหลีอ่ะ ดูสิ คืนเดียวผมเล่น <laughs> ตอนประมาณ5 ทุ่มอ่ะเล่นทั้งวันเล่นจนประมาณชั่วโมงกว่า ก็ได้คุกกี้ตัวนี้มา ก็ยังเล่นหนึ่งอยู่ ได้ขนาดเนี้ย สัตว์เลี้ยงก็มีแค่นี้แหละเนี่ย มีไม่กี่ตัวแต่ดูเลเวลของหัวใจกับ bonus time ปาไป20เลย <laughs> โอเค มา คือหน้าเมนูหน้า ล็อบบี้เกม มันจะมีแบบประมาณนี้ นะโอเคมีคุกกี้พาสด้วย อันนี้ก็แบบ ทำภารกิจ ไม่ใช่ทำภารกิจดิอะไรอะ วิ่งเล่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ อันนี้จะมีแบบ ของฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ ล่าสุด ของเรามันก็จะประมาณนี้ โอเค ช็อปดูดิไอ้นี่มีอะไรมั่ง มีแบบ แพ็กเกจคริสตัลเหรียญ อีเวนต์ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยเห็นไหม ทำภารกิจนี้จริงๆภาคนี้เนี่ยของอินเดียเนี่ยเขาเปิดมาประมาณแบบเดือนกว่าแล้วเนี่ย ไม่ใช่เดือน1 เดือนมั้ง ก็ ให้ดู เดี๋ยวดูคะแนนที่เขาเล่น แบ่งเวล50กันหมดแล้ว <laughs> และคะแนนเขาดีด้วยนะประเด็น อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้อะแต่ช่างมัน โอเค ก็ประมาณนี้นะ เออไม่ใช่ยูดิมีนี้ด้วย นี่ achievement ก็ให้ทำภารกิจประมาณนี้ เหมือนของ ภาคเก่าที่มีให้ทำเนี่ย ถ้าทำภารกิจนี้พวกนี้เสร็จก็จะได้รับรางวัล พวกเหรียญ booster อะไรพวกนี้มากมาย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกัน นะ โอเค แต่ช่วงที่ระหว่างเล่นเนี่ยผมอาจจะไม่พูดอะไรนะ เริ่มเลย
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงน่าเป็นห่วงและก็เข้าขั้นวิกฤตขึ้นทุกวินาทีนะครับอย่างจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณแยกนิโคอำเภอท่าสองอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปริมาณน้ำจากกระแสน้ำที่หนุนมาจากทะเลนะครับรวมถึงน้ำที่เอ่อล้นมาจากแม่น้ำลำคลองที่อยู่รอบๆหมู่บ้านทำให้พื้นที่ตรงนี้ 20 กว่าหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน 100% นะครับเรียกว่าทรัพย์สินหรือว่าข้าวของที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยพังราบเป็นหน้ากลองเลยไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้หน่วยงานรัฐจะเข้ามารับผิดชอบได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของชีวิตของชาวบ้านแล้วก็เรื่องของลูกเรือที่ขับรถผ่านมานี่คือรถแท็กซี่ที่อยู่ในมือเรือ น้ำเนี่ยยิ่งฝ่าคลื่นในทะเลอีกต้องบอกว่าเกือบที่จะยืนทรงตัวไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็หากให้ดูมุมกว้างๆนะครับนี่คือกระแสน้ำเนี่ยฮะในขณะที่รถขับผ่านแบบนี้นะครับจริงๆรถใหญ่แบบนี้ไม่ควรที่จะขับผ่านถนนเส้นนี้แล้วนะครับหากประเมินสถานการณ์น้ำได้เนี่ยควรที่จะชะลอความเร็วในทันทีเพราะว่า เราก็รู้แล้วนะครับว่าด้านข้างฝั่งถนนเนี่ยมีในเรื่องของบ้านของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจากกระแสน้ำที่เข้าสูงอยู่แล้วยิ่งกระแสน้ำที่ทะลักมาจากแรงของรถที่ขับฝ่าถนนเนี่ยก็ทำให้ข้าวของได้รับความเสียหายอีกนะครับย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เนี่ยขณะรถมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยต้องบอกว่าไม่แนะนำให้ขับผ่านถนนเส้นนี้เลยนะครับทีมข่าวก็ได้เจอกับเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ชาวบ้านช่วยกันพยุงรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นถนนนะครับเพราะว่าไม่สามารถผ่านได้เลย บริเวณจุดนี้เนี่ยมีชาวบ้านหลายร้อยชีวิตนะครับก็อย่างที่บอกว่าประมาณ 20 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายถนนถูกปิดยาวเป็นหลายกิโลนะครับรถเล็กไม่แนะนำให้สัญจรเพราะว่าสัญจรยังไงก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับส่วนรถใหญ่อย่างที่บอกเห็นภาพสดๆเมื่อสักครู่คือไม่อยากให้เข้ามาเลยนอกจากเครื่องยนต์จะเสียแล้วเนี่ย ค่ะบ้านได้รับความเดือดร้อนด้วยบ้านหนึ่งหลังที่ตรงนี้ทีมข่าวอยากจะสะท้อนให้เห็น แล้วก็มันเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆจริงๆนะคะก็คือบ้านของป้าแมว เดิมทีเคยเป็นร้านเช่าชุดแต่งงานนะคะแต่ตอนนี้
นอนเล่นลำบากมาก ปวดไหล่ไปหมดแล้ว
เป็นร้านค้าของป้าแมวนะครับตอนนี้ก็คือ
นี่นอนเล่นอยู่นะเนี่ย เมื่อย
เยอะมาก มาเร็วมาเร็วเอาลงไม่ทันแล้วไปหมดแล้ว บ้านน้องบ้านเปิ้ลอะไรไปหมดแล้วคุณยายคือเสียหาย
อ๋อ
คุณยายเสียใจด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ อะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ ยกอะไรไม่ได้เลยค่ะ เมื่อสักครู่ที่เห็นภาพนะครับเป็นแตกเอยข้าวของลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องน้ำ ใช่ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ที่ผ่านมาในรอบกี่ปีได้ครับน้ำเยอะขนาดเนี้ย อ๋อในรอบ4 ปีแล้ว4 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าผ่านมาตอนนี้ 7 ปี หมอนลอยออกมาแล้ว แล้วคือที่ผ่านมาการช่วยเหลือหลังจากน้ำลดเป็นยังไงบ้างครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าที่เหมือนกันความเสียหายเดี๋ยวก็มาหลังน้ำลดก็ให้ ที่ผ่านมาก็แต่ก็ก่อนนะ มี แล้วคืนนี้นอนกันยังไงครับเนี่ย อ๋อ ทุกคนครับนี่คือที่นอนค่ำคืนนี้ของป้าแมวนะครับนอนกันแค่แบบนี้เลยเหรอครับ ใช่ใช่ นี่แหละเพราะว่าไปที่นอนไปบ้านก็ไม่ได้มา โอ้โห คือ แทบน่าจะไม่ได้นอนไหมครับคืนนี้ ไม่ คุณยายสวัสดีครับ อันนี้คือคุณยายที่คุณแม่บอกใช่ไหมครับโอ้ยคุณยายสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณยายน้ำเยอะไหมปีนี้ เยอะ กลัวไหมครับ กลัวอะไรบ้างเนี่ย กลัวอะไรนะ กลัวน้ำ ลำบากไหมครับคุณยาย ลำบากมากเลยเนาะกินอยู่ยังไงเนี่ยครับ ได้กินข้าวบ้างยังครับวันนี้ กินแล้วเนาะกลัวไหมว่าเดี๋ยวจะไม่มีข้าวปลาอาหารกินนะครับค่ำวันนี้วันนี้ทั้งวันด้วย กลัวอยากฝากถึงหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานอบตอะไรที่ดูแลอยู่บ้างไหมครับให้เข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้าง อยากฝากอะไรเขาไหม
เอาเหรียญนะ ไม่เอาคะแนน
ช่วยได้ไหม ช่วยได้ ฝากผ่านอมรินทร์ทีวียังไงเขาก็เข้ามาช่วยอยู่แล้วครับเป็นปีแล้ว ข้าวปลาอาหาร ด้วยความเกรงใจนะครับคุณผู้ชมชาวบ้านตรงนี้คือแต่อมรินทร์ทีวีสะท้อนให้ได้เลยว่าข้าวปลาอาหารโดยเฉพาะอาหารปรุงสุกและก็ถุงยังชีพสำคัญมากทุกคนอยากให้ดูภาพตรงนี้นิดนึงนะฮะต้องเดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่บ้านนะครับมันก็จะมีทางต่างระดับเยอะมากหลายจุดนะครับ ต้องบอกว่า เนี่ยครับ หลายๆจุดที่อยู่ตรงบริเวณนี้ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ทีมข่าวจะ ให้ พาคุณผู้ชมไปดูบ้านหลังนี้นี่คือบ้านของป้าแมวนะครับ
ก็เนี่ยประมาณนี้แหละครับ gameplay มันก็
นี่คือบ้านของป้าแมวนะครับทุกคน
เหมือนภาคเก่า ภาคเก่าที่เราเคยเล่นมาก่อน
ที่ผมไปมาหลายอย่างครับ ไฟไหม้
ภาคนี้ ไม่ใช่ภาคนี้ดิเวอร์ชั่นของประเทศ
เรียบเลย
อินเดียเนี่ยเขาเปิดอันเนี้ยเขาเปิดประมาณปีเขาเปิดปีช่วงปี
นี่คือ โซฟาที่มัน
2024 ก็คืออาจจะอยู่ใหม่อยู่ก็ได้
ร่วงมันหล่นมันอะไรอย่างเงี้ยครับ กระแสน้ำ
แต่
แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือ
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม มันเป็นภาคแยกหรือยังไงกันแน่ของ
นี่คือก่อนหน้านี้เคยเป็น
เซิร์ฟ
ร้าน
อินเดีย
นะครับ ทีมข่าวไม่สามารถจะยืน
อะไรวะเนี่ยอ๋อ นี่ฉายามั้ง โอเค ด่านมันก็ประมาณเนี้ย gameplay มันก็แค่เนี้ย เดี๋ยวดูคุกกี้ก่อน
ตอนนี้ร้านค้า
ส่วนคุกกี้ก็ ไม่เหมือนสำหรับพวกภาคเกาหลีหรือ ลายคุกกี้รันสมัยก่อนนู่นน่ะ ประมาณ10 ปีอ่ะ เพราะว่ามันมีคุกกี้ตัวใหม่อะอย่างตัวเนี้ย ไม่มี ภาคในภาคเก่าอ่ะ แต่ของอินเดียกลับมีอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไร ผมคงเล่นไม่กี่เกมอ่ะ ก็ประมาณเล่นแต่ Cookie Run ของเกาหลี ก็ Cookie Run ภาคใหม่ กับ Cookie Run India ช่วงนี้ผมหมดไฟกับ ไอ้ Cookie Run Tower of Adventure คือมันไม่มีอะไรทำแล้วอะคือแบบเล่นไปเล่นมาก็แบบเริ่มเบื่อแล้วไงคือไม่มีไฟอะ ก็เลยมาเล่นภาคเนี้ย ต่อไปเนี่ยก็จะมีอันนี้คุกกี้ อันนี้ เนี่ยเขาเรียกว่า Coin Pirate Rush มันก็คล้ายๆกับ ไอ้เกาะ Special Episode 1เนี่ยที่แบบว่าเป็นเกาะโจรสลัดเนี่ย เพราะว่ามันจะมีเหรียญเยอะมาก โอเค ก็ขี้เกียจเล่น ไม่ไหวแล้วปวดฉี่ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม โอเคนะ ก็ ตอนนี้นี่เกม Cookie Run India เนี่ยยังไม่ได้อยู่ใน Play Store นะครับผม เพราะว่า มัน ไม่รู้ดิ ยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะ เอามันลงใน Play Store ตอนไหนนะอันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมโหลดมานะ ไปหาวิธีการโหลดมาอะไรเงี้ย ถ้าจะถามว่าให้มาสอนเนี่ย ผมสอนไม่เป็นหรอก โอเคนะ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม ไปละ กดผิดโอ้ย